ทั้งหลายไฟ3ามกองนี้สามกองเป็นไนไฟคือราคะหนึ่งไฟคือโทสะหนึ่งไฟคือโมหะหนึ่งพี่กทั้งหลายไฟสามกองนี้แห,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 หล,อ,แลอันนี้พระองค์นำมาสอนกับใครพวกไหนพวกชดินใช่ไหมที่ยังบูชาไฟอยู่ชดินสามพี่น้องผมก็ให้ให้เผาไฟคือราคะโทสะโมหะ ไฟในภายในพระองค์ตรัสต่อว่าไฟคือราคะย่อมเผาสัตว์ผู้กำหนัดแล้วหมกมุ่นแล้วในการมทั้งหลายตัวการมทั้งหลายก็คือความพอใจในอำนาจความตริตึกอันเกิดจากกรรมคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจอย่างนี้ส่วนไฟคือโทสะย่อมเผานรชนผู้พยาบาท มีปกติฆ่าสัตว์โทสะพยาบาทก็โทสะฆ่าสัตว์ก็โทสะอยู่ในกองไฟคือโทสะถ้าผัสสะยังไม่เกิดโทสะก็ยังไม่มาทั้งผัสสะของอวิชชาสัมผัสหรือตัวเอ่อสัมผัสอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสโอตพะธรรมลม ก็รวมเป็นโทสะทั้งหมดเนี่ยดังนั้นพอภาษะเกิดพยาบาทเกิดละการเบียดเบียนเกิดเกิด,เดการทำลายล้างการฆ่าตามมาการประหารด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินด้วยท่อนไม้ด้วยสัตราด้วยอาวุธบ,บาปอกุศลเป็นอเนกก็เกิดขึ้นจากโทสะที่เรามี เคยไหมเจอคนนี้ไม่ได้เนี่ยเกียดปื๊ดขึ้นมาเลยเห็นไหมเห็นนะสัมผัสนะทางตาสัมผัสทางหูได้ยินเสียงคนนี้มาปุ๊บกับอืมปื๊ดขึ้นเลย,เ,ยเกิดสัมผัสเกิดโทสะขึ้นมาเกิดพยาบาทขึ้นมาละดังนั้นหน้าที่เราอย่างเดียวคือระงับไฟคือโทสะคนจะดีจะไม่ดีก็ตามเราก็ต้องประสบอยู่แล้ว ไม่เจอคนนี้ก็ไปเจอคนหน้าปุถุชนมีปริมาณมากเท่ากับดินมหาปัทภียมจะหลบได้ไหมเนี่ยหลบไม่มีทางเลยมัวแต่จะไปหลบก็ตายก่อนโทสะก็ยังอยู่ใช่ไหมดังนั้นหน้าที่เราก็คือดับโทสะดับพยาบาทดับเบียดเบียนไม่ใช่แต่บุคคลนะสถานที่ไปเจอสถานที่อืมระลึกละปรุงแต่งละใช่ไหม อ๋อนี่ที่นี้เคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพล,ลาดละหันเป็นไหมพลาดหันเป็นไหมมีสัมผัสแล้วปรุงไหมเ <c oughs> จอเมืองเมืองหนึ่งแล้วโอเมืองนี้เคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ปรุงอยู่แต่แต่ยังไงขันห้าที่ท่านใช้เนี่ยก็เป็นขันห้าเฉยๆใช่ไหมตั้งแต่มโนโลเลยอนุแรกของมโน ไม่มีความเป็นตัวท่านของท่านเพราะท่านรู้แล้วหลุดพ้นแล้วใช่ไหมแต่ขันท่านยังตั้งอยู่เนี่ยท่านก็ใช้ขันห้าจนกว่าขันห้าจะแตกทําลายใช่ไหมดังนั้นพระผู้มีพระภาคบางทีเดินไปพบเมืองก็เมืองเมืองหนึ่งก็แยมปะสวนใช่ไหมสัมผัสกระทบแต่ขณะที่สัมผัสกระทบเนี่ยไม่มีความเป็นตัวท่านของท่านตั้งแต่มโัโน แรกเลยที่เข้าไปกระทบไปอะไรพระอน,นุ์สังเกตเห็นเข้าก็เลยถามพร์ก็บอกอ่ะเมืองเนี้ยเคยรุ่งเรืองมาแต่ก่อนนะหรือว่าไปเจอเอีกเมืองก็เคยเป็นที่ปรินิพานของอรันตสัมมาสัมพุทธ,ธาตั้งหลายพระองค์เนะ่ยเคยเสด็จมาที่นี่พรค์ก็อาศัยเหตุในการบัญญัติพระธรรมดังนั้นขันห้า สำหรับพระอรหันต์แล้วพระองค์ก็จะไม่ถือว่าไม่ยุบไม่ก่อไม่คว้างทิ้งไม่ถือเอาไม่ทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกองมันจะเป็นกองก็ไม่ไปกระจายไม่ทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกองก็มันก็เป็นเรื่องของมันทำงานกันเองไปตามเหตุพระองค์ก็เลือกหยิบเอาเลือกหยิบเอาเพราะพระองค์หลุดพ้นแล้วจากสิ่งนี้ ยมหลุดหลุดพ้นแล้วจากความยึดมั่นถือมั่นในแก้วน้ําใบนี้แต่ยมก็ยังใช้แก้วน้ําใบนี้ได้ใช่ไหมยมก็ใช้แก้วน้ําในการดื่มกินได้แล้วยมใช้แก้วน้ําแล้วยมล้างไหมล้าง,างยึดมั่นถือมั่นนี่ไปล้างแก้วทําไมอ่ะใช่ไหมก็เราล้างเพื่อให้มันสะอาดสะอ้านในการกินครั้งต่อไปแต่ ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่านี้ของเรานี้เป็นเรานี้เป็นตัวตนของเราดังนั้นเราก็ปฏิบัติต่อสิ่งนี้ต่อขันห้าไปตามปกติตามเหตุตามปัจจัยที่มันควรจะเป็นหรือว่าปล่อยวางแล้วไม่ซักเสื้อผ้าซักไม่และใช่ไหมไม่อาบน้ำไหมเดี๋ยวมันก็จะไปเข้าอาตัตตักิลมถฐานุโยคโคซึ่งพระผู้มีพระภาคก็เคยกระทำมาแล้วใช่ไหมยังอาบน้ำอยู่เนี่ยยังไม่ปล่อยวางเนี่ย ปล่อยวางจริงต้องไม่อาบสิองค์ก็ไม่อาบน้ําเลยเป็นปีไม่แม้แต่คิดจะเอามือลูบฝุ่นในกายตนเองผิวกายพระองค์ก็เป็นตะปุ่มตะปั่มไปหมดเลยดังนั้นมัชิมาปฏิปทาเนี่ยอย่าไปคิดเองต้องใช้ของพระศาสดา,ศาไม่งั้นมันจะไปเข้าสุดโตรงไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งไม่เป็นกรรมสุขขันกานุโยโค,โคก็ไปเป็นอตตะก,กินวันฐานุโยโคเหมือนพระเทวทัานาคิดเอง พอพระเทวทัตคิดเองปุ๊บก็เสนอพระพุทธเจ้าเลยขอให้ภิกุเนี่ยอยู่ป่าตลอดชีวิตเข้าบ้านเรือนมีโทษเข้าบ้านเรือนไม่ได้เป็นกิเลสมีโทษอยู่ป่าอย่างเดียวเลยดูลรเคร่งดีไหมดูลรเคร่งดีแต่พระเจ้าไม่ให้ขออีกให้พิกุอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตเข้าที่มุงบังมีโทษ ถ้าพระเจ้าทรงมีพุทธ,ธานุญาตนี่อาตมาน,นั่งในที่มุงบังอย่างนี้ไม่ได้เราก็ต้องนั่งฟังธรรมกันใต้โคนไม้กันทั้งหมดแต่นี่พระองค์มีพุทธ,ธานุญาตว่าทำได้ไม่เป็นไรแล้วก็ทรงอนุญาตให้อยู่โคนไม้ได้ตลอดตลอดกี่เดือนตลอดแปดเดือนนะใช่ ในสี่เดือนที่เป็นการฝนให้อยู่ในที่มุงบงังก็เลยมีเหตุของการจำพรรษาเกิดขึ้นแล้วก็ขออะไรอีกละ่ะให้พิกุไม่ฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิตใครฉันปลาและเนื้อมีโทษพระผู้มีพระภาคก็ไม่อนุญาตพระองค์จึงมีผู้ตรนุญาตว่าเราอนุญาตให้ฉันเนื้อโดยสามส่วนคือ ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเราอืดังนั้นถ้าเนื้อนี้เราไม่รู้ว่าเขาฆ่าเพื่อเราเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยไม่ได้ยินด้วยไม่ได้รังเกียจคือนึกได้ด้วยเช่นว่าเกิดเดินบินฑบาดไปบ้านหนึ่งก็เจอไก่อยู่ตัวหนึ่งทุกวันมาหลายปีพอบินตบาทวันนี้ไปอ้าว ไก่หายและมีแกงไก่มาอยู่ในบาทเอ๊นึกรังเกียจว่าเอ๊หรือไก่ตัวนี้นะมันโดนฆ่ามาหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่ฉันได้อ่าอย่างเงี้ยไอ้โต้งหายอืรก็เคยมีไก่อยู่ตัวมันบ้านชาวบ้านตรงข้ามวัดมันก็เป็นไก่ชน ผู้ตรากตรำผ่านศึกมานานจนเขาปลดระวางาก็ให้มาอยู่บ้านเฉยๆแต่ทีนี้มันไม่เลิกใครมาบ้านมันมันจะชนตลอดเลยกระโดดตีกระโดดจิกกระโดดนะอืมแล้วก็ไม่เว้นแม้แต่พระอ่าพอพิกุไปเดินบินาบาบเรา ตอนนั้นไปกันสามรูปบ้างสองรูปบ้างหนึ่งรูปบ้างเราก็เจอกับไก่ตัวนี้มันก็ปรีเข้ามาระหว่างที่ชาวบ้านเจ้าของเ้ากำลังใส่บาดเขาก็าห้ามมันได้มันก็ไม่เคยกล้าแต่พอใส่บาดเสร็จคล้อยหลังเท่านั้นแหละมันก็วิ่งเข้าใส่เราเลยนะ กระโดดขึ้นตีจีวรก็เละขี้เลนไปหมดเลยเราก็ไม่ได้ทำยังไงก็อดทนไปกลับมาก็มาซักย้อมจีวรอ,อะไรกันใหม่ผ่านไปนานๆอา้าไอ้โต้งหาย <laughs> มันไปไหนของมันนั้นเนี่ยนะแต่หน้าตาไก่มันยับเยินมากเลยนะมันเข้าใจเลยว่าผ่านศึกมามาก ไ้ถามว่าอ๋อเป็นไก่ชนอดีตไก่ชนเก่าเนี่ยอืมคร <laughs> ั้งหนึ่งมันกระโดดขึ้นตีพิกุที่อยู่ข้างหน้าแต่มามันโดดพลาดหัวไปชนบาทนําเพราะมันกระโดดลอยขึ้นมาเลยบินกระพือปีกด้วยหัวชนบาทโอ๊กพอดีเลยมันก็ลงไปมึนแบบควงอยู่สักพัก จะล้มไม่ล้มแหล่เซไฟเซมาอืมโดนวิบากแต่เราโดนตีอยู่างงั้นเป็นเดือนนะหลายเดือนมากเลยเราก็เอ๊ะเจ้าของเขาก็ไม่ห้ามป่าไม่ทำอะไร <S <S 1> <S 1> เราก็อดทนไปอไม่ต้องไปบ่นไปอะไรอเป็นปิขุเป็นสมณะเราก็มีขันติอดทนเป็นทำเครื่องเผากิเลสมัอยาก อยากจะว่าอยากจะบอกเหมือนกันนะ่ะแต่ก็เฉยๆอันนี้เรื่องไก่หมาก็มีนะตอนใส่บาทก็ไม่ว่าอะไรพอคล้อยหลังกันนะั้นนะงับนะโดนสองรอบเนะี่ยรอบแรกกันที่น่องรอบสองที่น้าแข้งวันหลังมาเอาอีก เดินบินตาบานนี่ก็เสี่ยงภัยนะอืมฮะมีหมาแล้วไม่เข้าไปเหรอจะไม่เข้าเขาก็ยืนรอให้เราเข้าไปเราก็ต้องเข้าไปแหละวัดดวงไปแต่เราก็ทำจีวรยาวๆเพื่อมันจะกัดผิดบางครั้งมันก็กัดผิด แต่ครั้งนั้นมันกัดถูกมาอยู่ที่สลา,าก็เริ่มปวดแผลที่หมากัดก็ไม่รู้มันเป็นบ้าหรือเปล่าแล้วอยู่คนเดียวตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็โชคดีมีโยมอยู่คนเข้ามาเพราะเราก็เลยนั่งตอนนั่งฉันก็เลยนั่งเอาขายืนมาเพราะมันเริ่มเจ็บ งอขาไม่ค่ยได้โยมคนนี้ก็ก็อยู่แถวปากคลองเข้ามาถวายอาหารพอดีก็เ,เลยบอกอ้อจาย์เป็นอะไรบอกโดนหมากัดมาหมาบ้านน,นั้นก็เลยนิมนต์ไปฉีดยามยีนป่านี้เป็นบ้าคง <c oughs> <c oughs> <c oughs> ตายไปแล้วมั้ง <c oughs> อันนี้เล่นสุนัขตัวต่อก็มีอืมตัวต่อแต่ก่อนมันมาตั้งรังแถวนะหัวมุมศาลานะช่วงตีสี่ตีห้าก็กวาดทำความสะอาดศาลาพอกวาดมาถึงมุมนี้โป๊กเลย <laughs> <laughs> น่โดนหลายสัตว์เหมือนกันนั้น <laughs> อยู่มาเนี่ยฮะวิบากอ,อันนี้เรื่อต่อ เรื่องตะขาบตะขาบนี่โดนสองรอบรอบแรกที่ลงยอมมาทำกิจตอนเช้ามืดๆไม่มีไฟก็เดินไปซักผ้าล้างภาชนะก็ไปเหยียบมันเฉียวๆมันก็ตวัดขึ้นมาขามันเยอะไงเอ,เอ้ยอะไรกุ๊กๆเต็มหลังเทา้าสะบัดปุ๊บมันก็ไปกระเด็นไปก็ บอกคนอื่นบอกว่าขาวบอกว่าด้กันเออระวังตะขาบนั้นมันมาแถวนี้แล้วก็ล้างภาชนะต่อสักผักมันมาอีกรอบนึงทีนี้โดนเลยเออก็ตัวโต,วตวเหมือนกันขนาดนิ้วโป้งครั้งที่สองเนี่ยตอนนั้นสาลาไม้นี่ยังไม่มีไม่มีซีกนี้มีแค่ซีกเสาสุดอยู่แค่เนี้ยต้นนี้แล้วก็เสา ชายน้ำนี่สองฝั่งนี่ตรงนี้ยังไม่ได้สร้างตรงนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งเอาไว้เก็บเข้าของช่วงนั้นอาตมารู้สึกว่ากลับมาจากวิเวกใหม่ๆแล้วเป็นมาเรเียลีก็มานอนที่นี่ก็ตะขาบมันก็ขึ้นตามเสามาลอดลูขึ้นไปในห้องนอนพักอยู่ประมาณตีสองได้เอ๊ะ <Yeah. S 1> อะไรกัดศีรษะ ครั้งที่หนึ่งมันก็กัดอีกครั้งที่สองอแปลกๆปกพอกัดครั้งที่สามไม่ใช่ยุงแล้วเนี่ย <c oughs> <c oughs> ก็ลุกขึ้นมาเปิดไฟโอ้โหตะขาบตัวปเลิ่มเลยนะยก็เลยเอาผ้าเช็ดเท้าอืมทำหนานๆหน่อยแล้วก็ตะปบจับมันแล้วก็ใส่ในกระโถนไว้มันก็ขึ้นไม่ได้มันลื่น กาเดี๋ยวเช้าค่อยไปปล่อยมันขนาดโดนกัดที่ขายังปวดไปตั้งหลายวันนี่กัดที่หัวดูท่าจะแย่ก็เลยนั่งสมาธิดีกว่าไม่ต้องนอนแล้วนอนก็คงนอนไม่ไหวก็นั่งสมาธิอยู่สองชั่วโมงก็ค่อยดีขึ้นแล้วก็เลยพักต่อไม่ได้ไปหมอที่ไหนมีอยู่ไม่มีใครเลยจะวัด พระเจ้าถึงบอกเวลาเราอยู่คนเดียวอยู่ป่าอยู่ที่ไหนตามคนเดียวเนี่ยงูตะขาบมแมลงป่องจะกัดเราตายเราจะพลัดตกหกลม้มมนุษย์จะเบียดเบียน,นเสือโคร่งเสือดาวเสือต่างๆพวกนี้จะมาทําร้ายเรามันก็มีโอกาสได้หมดอ่ะพระองค์ก็เลยไม่ให้เราประมาทต่อความตายเราตายได้ตลอดเวลางูนี้ก็เฉียดกันไปเฉียดกันมาแต่ไม่โดนงูไม่ไม่เคยโดน ไม่มีเวรกรรมต่อกันข้างในใครจะเดินไปดูก็ระวังงูด้วยนะเดี๋ยวจะเดินเพลินๆไปเหยียบมันเข้านี่พระองค์ตรัสต่อว่าส่วนไฟคือโมหะย่อมเผานรชนผู้ลุ่มหลงไม่ฉลาดในอริยธรรมะไฟสามกองนี้ย่อมตามเผาหมูสัตว์ผู้ไม่รู้สึกว่าเป็นไฟ ผู้ยินดียิ่งในกายตนทั้งในภพนี้และภพหน้าดังนั้นหมูสัตว์จะเห็นว่าราคะโทสะโมหะเป็นไฟเนี่ยเห็นยากเมืม่อเห็นยากก็ไม่ทิ้งไม่ทิ้งโทสะไม่ทิ้งโมหนะนะไม่ทิ้งพระศาสดาก็เลยสอนให้เราเนี่ยฝึกทิ้งด้วยการละนันทิละความเพลินและไอ้ไฟเนี่ยมันตามเราไปทั้งภพนี้ภพหน้าเลย ในเวลาถัดมาและถัดมาอีกสัตว์เหล่านั้นย่อมพอกพูนนรกกําเนิดฉันอสุรกายเปรตวิสัยเป็นผู้ไม่พ้นไปจากเครื่องผูกแห่งมารส่วนสัตว์เหราได้ประกอบความเพียรของอรันตสัมมาสัมพุทธะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนกลางวันสัตว์เหล่านั้นผู้มีความสำคัญอารมณ์ ว่าไม่งามอยู่เป็นนิดย่อมดับไฟคือราคะได้ส่วนสัตว์ทั้งหลายผู้สูงสุดในนรชนย่อมดับไฟคือโทสะได้ด้วยเมตตาและดับไฟคือโมหะได้ด้วยปัญญาอันเป็นเครื่องให้ถึงความชำ่แรกกิเลสสัตว์เหล่านั้นมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนไม่เกียดคร้านทั้งกลางคืนกลางวัน ดับไฟมีไฟคือราคะเป็นต้นได้ย่อมปรินิพานโดยไม่มีส่วนเหลือล่วงทุกข์ได้ไม่มีส่วนเหลือบัณฑิตทั้งหลายผู้เห็นอริสัตผู้ถึงที่สุดแห่งเวทรู้แล้วโดยชอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องรู้ยิ่งถึงความสิ้นไปแห่งชาติย่อมไม่มาสู่พบใหม่นี่ก็เป็น ไฟสามกองที่พระผู้มีพระภาคให้เราดับฝึกละบรรเทานะทำให้เบาบางลงไปทําให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือดังนั้นเราจะเห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจอใครก็อเมตตาหมดแต่ในขณะที่เมตตาหมดก็จริงก็มีการชี้โทษมีการกล่าวคำขนาบม,มีการบอกเตือนนะเพื่อให้ แก้ไขให้ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องพระองค์ก็ไม่ได้เป็นผู้นิ่งเฉยแต่มีการสรรเสริญและติเตียนบุคคลผู้ควรสรรเสริญและติเตียนตามความเป็นจริงโดยการอันควรซึ่งพระองค์จัดว่าการทำอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่เลิศที่สุดเพราะเป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้น,น,น ้นเราก็ต้องรู้จักการละการไหนควรทำอะไรควรทำอะไรไม่ใช่ให้ไฟในใจเราเนี่ยสมตัวเราตลอดเวลาใช่ไหมอันนั้นก็เป็นผู้ที่หลงต่ออารมณ์ละ